หยุดใช้น้ำยาบ้วนปากก่อนจะสายเกินไป รู้ไหมว่าใช้น้ำยาบ้วนปากอ่ะกลั้วปากกลั้วคอทุกเช้าเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นความดันสูง เสี่ยงมะเร็งช่องปาก และทำลายแบคทีเรียที่ดีด้วยนะ ในปากของเราเนี่ยมีแบคทีเรียหลายพันชนิดเลยนะ บางตัวก็คือผู้ร้าย แต่บางตัวก็เป็นผู้ช่วยชีวิต เพราะมันสามารถเปลี่ยนไนเตรตอะในอาหารอะให้กลายเป็นไนตริกออกไซด์ได้ มันคือสารที่ช่วยหลอดเลือดขยายตัว และควบคุมความดันได้ตามธรรมชาติ มีงานวิจัยจาก Scientific Report เนี่ยปี สองพันยี่สิบ พบว่าคนที่ใช้น้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อในปากหลังออกกำลังกายอ่ะกลับสูญเสียผลดีของการลดความดันไป เพราะน้ำยาฆ่าเชื้อดันไปฆ่าแบคทีเรียดีเหล่านั้นไปด้วย และมีอีกงานนะก็คือของ Journal of Evidence-Based Dental Practice ปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ยยังบอกเลยว่าในการที่เราใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำนะ มันจะทำให้จุลินทรีย์ในช่องปากเสียไปเลย ผลคือปากเป็นกรดง่ายขึ้น เหงือกก็อักเสบง่ายด้วย บางคนถึงขั้นว่ามีกลิ่นปากเรื้อรังเลยนะ ทั้งที่พยายามดูแลทุกอย่างแล้วอะเพราะเราก็คิดเนาะว่าใช้น้ำยาบ้วนปากเนี่ยมันช่วยฆ่าเชื้อ แต่จริงๆอะผลมันกลับได้ทางตรงกันข้ามสำหรับน้ำยาบ้วนปากสูตรมีแอลกอฮอล์ใช้มันฆ่าเชื้อได้จริง แต่ก็เสี่ยงจริงด้วย คือหลายสูตรเนาะที่มีแอลกอฮอล์เราก็จะรู้สึกว่าหอมสดชื่นมันซ่าดี มันน่าจะฆ่าเชื้ออะไรได้ แต่เอทานอลในน้ำยานี่แหละ มันจะเปลี่ยนสารที่ชื่อว่าอะซีตัลดีไฮด์ซึ่งองค์การอนามัยโลกจัดให้เป็นสารก่อมะเร็งระดับหนึ่ง มันมีงานทบทวนปี สองพันยี่สิบสี่พบว่าผู้ที่ใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีแอลกอฮอล์เป็นประจำมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งช่องปากสูงขึ้น แม้จะมีข้อถกเถียงอยู่ก็จริงนะ แต่ก็ยังไม่มีงานวิจัยชิ้นไหนที่บอกว่าใช้แล้วมันปลอดภัยแน่นอน สมาคมทันตแพทย์ของอเมริกาหรือ เอ ดี เอ นี่คือเขาระบุเลยนะคะว่าจริง ๆ แล้วน้ำยาบ้วนปากเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ของจำเป็นสำหรับทุกคน มันควรเป็นแค่ตัวเสริมเฉยๆในกรณีที่ว่าคนไปผ่าตัดมา หรือมีแผลในช่องปาก แต่ถ้าใช้มาแทนในการแปรงฟันหรือไหมขัดฟันเนี่ยมันเรียกว่ามันจะได้ผลเสียมากกว่าผลดี หลายคนก็ถามถ้ามาใช้ในสูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์ล่ะว่ามันจะโอเคไหมสูตรไม่มีแอลกอฮอล์มันก็ยังมีฤทธิ์รุนแรงอย่างคลอเฮกซิดีนหรือ ซี พี ซี สารเหล่านี้จริงๆคือดีมากนะเวลาหมอสั่งแต่ถ้าใช้นานเกินไปนี่แหละมันจะทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนปากแห้งง่ายที่สุดเลยก็คือแค่แปรงฟันใช้ไหมขัดฟันแล้วก็แปรงลิ้นเพราะกลิ่นส่วนใหญ่อะจริงๆก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่มาจากที่ลิ้นนี่แหละน้ำยาบ้วนปากอาจจะช่วยให้เราสดชื่นอะได้แค่ในระยะสั้นแต่สุขภาพช่องปากที่แท้จริงแล้วอะก็คือการรักษาสมดุลของสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่กับเราทุกวันค่ะ
ดามีประสบการณ์ต่างประเทศเยอะมากไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรืออังกฤษ ย้อนกลับไปได้จะมาเรียน Joint Master ไหม
ก็ยังเลือกอยู่นะ อาจจะด้วย condition ของดากับสิ่งที่ที่นี่มีให้อะค่ะ มัน match กัน เช่น เราอะไม่อยากอยู่ต่างประเทศอะนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ดารู้สึกว่าดาได้อยู่ในอีกประเทศหนึ่งแค่ เจ็ดแปด เดือนเนี่ย พอใจแล้ว happy แล้วเป็นเวลาที่แบบกำลังดี น่าจะเรียนรู้อะไรได้เยอะจาก เจ็ดแปด เดือนเหมือนกัน แล้วก็ได้เรียนทั้งอาจารย์คนไทยในเทอมแรกอะค่ะ แล้วก็อาจารย์ต่างชาติในเทอมสอง สาม ก็รู้สึกว่าเออมันได้ประสบการณ์อะจากทั้งสอง อาจารย์ปโท ที่ไทยสอนยังไง เราก็จะรู้แล้วอ๋อนี่คือสไตล์อาจารย์ที่ไทย แล้วพอไปอยู่อังกฤษเขาก็จะมีสไตล์การสอนที่รู้สึกว่าแตกต่างก็เลยเหมือนเราได้ประสบการณ์ทั้งสองแบบในปอโทใบเดียว อีกอันนึงเรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนเรา manage ได้ เพราะว่าที่จอยอะค่ะพี่เจ้าหน้าที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่าเธอจ่ายราคานี้ค่าหอราคา range ประมาณนี้ที่เหลืออยู่แค่อยู่ที่ความเวอร์วังของเราและว่าจะ add อะไรไปบ้าง และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เขาก็จะมีประเมินมาให้ ซึ่งถ้าเรารู้จักตัวเราดีเราก็จะบวกลบได้แล้วว่า total แล้วอ่ะใน หนึ่ง ปี ไม่ว่าจะที่ไทยและที่ต่างประเทศอะไรมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นดาก็จะจัดการกับเงินก้อนได้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายเหมือนกันว่าจะเรียนอะไร
แล้วไอ้คำที่น้องๆทุกรุ่นหลายๆรุ่นเลยชอบพูดกันว่าไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจเนี่ยมันอุ่นใจจริงไหม
ก็รู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว อย่างของดาใน batch เดียวกันเนี่ย มีคนที่เรียนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราอ่ะก็จะแบบเราจะต้อง tag team กันนะอะไรอย่างเงี้ย ไปถึงที่นู่นอ่ะ เราก็จะจองค่ะ flight บินอ่ะไป flight เดียวกัน เราก็ใจแหละว่าเกิดอะไรใด ๆขึ้น ก็จะมีคนคอย support กันได้ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปมหาลัยเดียวกัน มันยัง keep connection กันได้อยู่เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เราก็มีโซเชียลมีเดียกันของทุกคนเนอะเราก็จะเห็นแล้วอุ๊ยเคมบริดจ์ทำอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย บางทีเขาก็ไปนัดเจอกัน มันก็เหมือนว่านอกจากเราอ่ะจะได้เพื่อนที่อยู่เมืองเดียวกันที่ต้องใช้ชีวิตไปด้วยกันอีก แปดเก้า เดือนแล้ว เพื่อนเมืองอื่นๆอ่ะเราก็ยังมีแบบไปมาหาสู่กันได้